สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นปลามาชิมฮื้อชิมนี่ครับขนมจีนน้ำยาป่าปลาดุกนะครับ เข้มข้นขนาดก็ ครับ กินกับผักกับขนมจีนนะครับ เรามาดูวิธีทำครับว่า ทำแบบไหนนะครับจะอร่อยขนาดไหนก็ นี่ครับ ไปถึงเวลาชิมแล้วครับหิว สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอครับนี่ครับ ปลาดุกนะครับน้ำยาป่าปลาดุกนะครับ ตัววันหยุด เมนูแก้แห้งเอาครับ น้ำยาป่าปลาดุกนะครับ ทำง่ายๆนะครับพริกแห้งหอมแดงกระเทียมกระชายขาดไปได้เลยครับตะไคร้สดๆแล้วก็ทุบพอแตกนะครับ ผักต้องเยอะๆถ้าเมนูแก้แห้งสำหรับลุงเด่นนะ มันต้องผักเยอะกว่านี้มีเดี๋ยวมีกะหล่ำกะหล่ำผมปลูกไว้หลังบ้านหัวนึงยังไม่ได้เอามากินนะครับ ผักจีสะระแหน่พวกนี้ครับเป็นผักเยอะๆกะหล่ำปลีพวกนั้นนะครับก่อนอื่นเลยเขาตั้งน้ำให้เดือดครับ ลุงเด่นจะใจสูตรเองรัดเอาต้มไปทุกอย่างต้มรวมกันหมดเลยแล้วค่อยมาแยกแล้วก็มาโขลก แล้วก็กลับไปที่เดิมมันลองติดตามนะครับขนมจีนน้ำยาป่าปลาดุก กิโล70 บาทปลาดุกใน2ตัวนี่42 บาท นะครับ เดือดๆนะครับใส่ ตะไคร้หรือจะไคร้เนี่ยนะครับทุบพอแตกใส่ลงไปนะครับ อันนี้แล้วก็ นี่ครับ หอมแดงนะครับ ตามด้วยกระเทียม <coughs> เมนูน้ำยาป่าต้องใส่ให้น้ำปลาร้าเหมือนเดิมนะครับ ลุงเด่นกินปลาดุกมา3 วันแล้วครับพริกแห้งใส่ไปเลยครับ ลุงเด่นเลือกใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่เพราะว่ามันจะทำให้สีสันของ น้ำยาของนี่มันสีสันมันโอเคเลยแล้วก็กระชายครับ ขนมจีนน้ำยาป่าขาดได้ที่สุดเลย กระชาย ถ้าขาดกระชายไปก็คือ เดือดน้ำยาป่านะครับนี่ครับ ใส่ไปเยอะๆคนชอบเยอะ ผมชอบกระชายอย่างแรงใส่ไปเลยครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยปลาดุก ใส่ปลาดุกลงไปเลย แค่นี้เองแหละครับพอปลาดุกเขาสุก พอผักทุกอย่างเขาสุกเดี๋ยวปิดฝาไว้นะครับพอทุกอย่างสุกเขาก็เอาพริกกระเทียมหอมแดงมาโขลกก่อนนะครับ โขลกจนละเอียดแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อปลาไปโขลกจนละเอียดเหมือนกันแล้วก็ เอากลับมาใส่ในหม้อแกงเติมเกลือน้ำปลาร้า ใส่ใบมะกรูดใส่ต้นหอมเข้าไปก็เป็นอันเสร็จพิธีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับใช้เวลาต้มประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ครับผม พอมันเดือดเสร็จก็ลดไฟลงนิดนึงนะครับแล้วก็ลุงเด่นเติมน้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะครับ ครับตุ๋นไว้เดี๋ยวลุงเด่นพาไปเก็บผักครับ ครับผมนี่ครับ ผักหลังบ้านลุงเด่นผักนี่กินกับขนมจีนอร่อยมาก ยอดมันปูนะ ลุงเด่นไปกินอาหารใต้มาติดใจกันไปหาซื้อมาปลูกเองสวยมากครับนี่ครับ ยอดมันปูใบมันจะมันๆนะครับกินกับขนมจีนนี่สุดยอดกินกับอาหารใต้แกงไตปลานะครับ อย่างดกอันนี้บ้านโรงเรียนมีที่ตัว ใบผักเม็ก ใบมันเหมือนมันรสกลิ่นมันจะเหมือนกับใบชมพู่ครับ คนอีสานเขาจะ กินกับก้อยกุ้งครับพวกนี้จะเข้าทางนี่ครับ นี่ไง เด็ดไปเลยครับกับขนมจีนอร่อยมากมันออกมันๆครับ แล้วก็ ครับนี่ครับลักษณะตอกต้นมัน ใบมันปูนะครับบางคนเหนือบางคนห้องใบมันป่านะครับไปลาลุงเด่นพาไปเก็บกะหล่ำปีครับ ปลูกอยู่หลังบ้าน มีอยู่นี่หัวหนึ่งนะครับ นี่สดๆของเขาปลูกเองเลยครับ นี่ครับ สดๆเราปลูกเอง นี่ครับเดี๋ยวต้องใช้มีดมาเฉาะแล้วก็จริงๆถ้ามีหลายๆต้นนะครับบ่ต้องรื้อมันทั้งต้นแต่เขาเก็บแขนงไว้พัดแขนงได้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าเดือนเมษาแดดมันฮ้อนจัดมันอาจจะ มันเป็นแค่2ต้นเองนะครับ ลุงเด่นขอตัวมาตัดเอานะครับ ครับกะหล่ำปีหัวนี้มันแก่จัดจริงๆจะแตกนะครับมันแก่จัดมากเลย ปลอดสาร 100% ดูมีแมลงอยู่เพราะว่า มันปลูกแค่หัวเดียวมันคงไม่มีสารพิษอะไรมาใส่เนาะ แต่ว่าที่เขาขายกันที่อื่นโอ้โหนี่ครับ เกือบจะเน่าแล้วมั้ง แกะเอาแต่อันนี้มานะครับ นี่ครับ หั่นบางๆนะครับหั่นบางๆกินกับขนมจีนสุดยอดโอ้หัวนี่แน่นมากเลยครับ สุดยอดเลยแน่นแน่นติ๊กเลย ครับ ได้มาแล้วครับ ครับล้างให้สะอาดสดๆเลยครับฟังเสียงมันเลย โอ้โห แก่จัดแล้วก็กรอบมากครับ นี่ครับ แน่นเอียดเลย เวลาจะกินกะหล่ำพวกนี้ก็ ทำกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะครับ เอากะหล่ำมาคว่ำลงแล้วหั่นบางๆบางที่สุดเท่าที่จะบางได้ ครับ แต่ว่าความหิวไม่รอใครนะ 10 โมงเช้าแล้วครับหิวข้าววันนี้โรงเรียนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านนะครับใช้เวลาหั่นแป๊บหนึ่งนะครับ อร่อยมากกินกับขนมจีนนะครับตอนนี้ปลาเขาก็สุกแล้วครับเดี๋ยวไปเอาปลามาแกะเนื้อแล้วก็ เอาพริกไปโขลกเลยนะครับนี่ครับ ปลาเขาก็สุกแล้วครับ พริกพวกนี้มันก็สุกพอดีแยกพริกแยกกระเทียมพวกนี้เอามาโขลกทีนึงแล้วก็ปลาก็แยกแกะแต่เนื้ออีกที่นึงนะครับนี่โอ้ครับ ครับแกะเนื้อปลามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูโคกเขาก่อนนะครับมันจะย่างตำน้ำพริกนิดหน่อยนึงเพราะว่า มันจะกระเด็นนี่ครับเดี๋ยวเอาปลาใส่เข้าไปเลยแล้วก็ ตำมันต้อง มูมะมูมามก็พอแล้วเฮ้ยหิวข้าวกันแล้วครับ เกลือใส่เลยนะครับนี่ มือทำใส่ลองโต๊ะอีกต่อ ครับ เมนูนี้ทำง่ายๆเอาสักโคกเลย โคกพอ นี่แหละพอเราหิวกันนะครับ โคกเข้าตีเข้าตางกับเอากลับมาใส่ในหม้อเหมือนเดิมกับ ปรุงรสที่ตามใจชอบกับพร้อมชิมนะครับ ลุงเด่นหิวข้าวมาใหม่ ครับนะครับ โขลกจน พอดีแล้วเขาก็ตักใส่ในหม้อคืนไปในหม้อนะครับแล้วก็ปรุงรสกับไปอันเซตวิธีในการทำขนมจีนน้ำยานะครับ ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งข้นเนาะยิ่งใส่หอมแดงเยอะก็ยิ่งข้นนะครับ เดี๋ยวเทดูเลยครับ ครับตักใส่เลย จุ๊บนี่ครับ ก้อยหนึ่งก็ก้อยคือเบาๆจุ๊บ น้ำเดือดๆนะครับ ตักใส่ละคนเลย ถ้ามีลูกจิ้นป่านะครับผมเรียนไปตลาดแล้วช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนแกบอก ซื้อมาแล้วมันเสียบ่อยมันเสียง่ายครับก็เลยแกเลยบอกมาขาย เติมผงชูรสให้หน่อย แล้วก็เอาต้นหอมเอาใบมะกรูดใส่เลยเดี๋ยวนึง ล้างครกใส่ให้หน่อยนะครับ แล้วแต่บางบ้านลุงเด่นใส่ใบมะกรูดด้วย ความหอมครับ พอปิดแก๊สกับซอสแต่ต้นหอมใส่ลงไปก็ ชิมได้เลยครับโอ้เดือดเดือดมาก นี่ครับ อันนี้เข้มข้นจริงเพราะว่าเราทำกินเองไม่ได้ทำขายนะครับ นี่ครับเดือดตุบๆพร้อมชิมเลยครับ หอมตลบอบอวนเลยครับ นี่ครับ มาเน้อพี่น้องพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับเดี๋ยวเรียนจะใส่นี่แหละต้นหอมกับไปอันเซตพิธีครับ ครับ อย่างเข้มข้นเลยเห็นไหมครับนี่ครับ กินกับขนมจีนนะกินกับผักเยอะๆดูน้ำถ้าเขาใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่มันก็ทำให้ <coughs> น้ำแกงของเขาเนี่ยครับมันสีมันใช่ ปิดแก๊สเลยครับ โรงเรียนปิดแก๊สปุ๊บ ก็ใส่ต้นหอม ใส่แต่ต้นหอมนะครับ ไม่ ใส่ต้นหอมลงไปปรุงรสใส่ผงชูรสนิดนึงก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับพร้อมชิมนะครับ นี่ครับ ไปกินข้าวด้วยกันครับ พร้อมชิมนะครับผักเขาก็เตรียมมาพร้อมแล้วก็นี่ครับ ขนมจีนน้ำยาป่าปลาดุกนะครับเดินคนให้ดูแป๊บนึง ครับเทคนิคการกินขนมจีนไม่ต้องตักเยอะ ตักกินเดี๋ยวเล่นต้อง3ถ้วยครับวันนี้ครับหิวจัดนี่ครับ สดฮ้อนๆเลยแหละครับไปพร้อมชิมพร้อมกันเลยครับ ชิมหิวข้าวสุดๆมาชิมพร้อมกันเลยครับ ขนมจีนน้ำยาป่าปลาดุก ดูน้ำลายออกๆแล้วหิวข้าว น่ากินก็ เมนูนี้มันจะเป็นเมนูแก้แห้งอย่างดี ใบมันปูมันจะมันๆครับ หลับไป สะระแหน่หน่อยหนึ่ง ผักชีลาว ม่วนเลยหิวข้าว หอมเลย ลำปีครับ หม้อแต่ อร่อยสุดต้องเป็นปลาช่อนนะครับปลาลิ้ม แล้วก็ปลาบูนะครับแต่ปลาดุกกับปลาหน้าแกะถือว่าอร่อย ถ้ามีว่ามีพริกทอดนะครับไม่ค่อย แต่ว่าต้องเล่นล้อมไว้แล้วหิวข้าวครับ ใบมันปูมัน กินข้าว ขนมจีนครับ สาระแนวเข้ากันได้มาก ลมกับเย็นอยู่นะวันนี้ มันหอมกระชาย แต่เมนูนี้ต้องมีน้ำปลาร้านะน้ำยาปลานะครับถ้าน้ำยากะทิไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาหนึ่ง สาระแหน่คำหนึ่ง สุดยอด ผักชี จริงอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือใบแมงลักครับ ยอด เมนูนี้กินแล้วบอกว่าแน่นอนเพราะว่า มีแต่ปลา มีแต่ผัก กินแล้วอิ่มสบายท้อง ยอดใบมันปูครับ มัน กินกับอาหารใต้ทุกยอดแต่มันครับออกมัน ผักชีลาวนี่ก็หอมเลย สมแต่ยากสุด เมนูนี้ต้องเบิ้ลสาม สุดยอดครับ
ดังมโนรสพิเศษ ซึ่งมีตังแก้วเกิดกับ ซึ่งมีแก้ววิเศษ มาเสริมงามล้ำเลิศในโลกา เข้าของอันมีภายในอัตตาตนจุ่มอุดมไปกติเรื่องคือว่าสังฆา
เดี๋ยวไปเบิ้ลรอบกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามปีใหม่นี้ลองไปทำดูครับเมนู ขนมจีนน้ำยาป่าปลาดุกครับสุดยอดครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับ ลองไปทำดูครับ เดี๋ยวไปเบิ้ลกันเนอะ